ไปดูพฤติกรรมของโจร 4.0 กันหน่อยค่ะ โจรที่ว่านี้คือเขาโอนเงินทิปไปปลอมสลิปธนาคาร
อ๋อ
แล้วก็บุกไปร้านขายของชำต่างๆ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยสมมุติว่า 90 บาท บอกป้าโอนไปแล้วนะจ๊ะป้าบอกแบบนี้แต่ว่าแท้จริงแล้วไม่ได้โอนเงินค่ะ
อืม
ป้าก็บอกว่าเงินมันไม่ได้เข้าเลยนะ
เออในมือถือป้ามันไม่มีนี่แต่
ถูกต้อง แล้วเขาก็บอกว่ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเงินมันก็เข้า
อ๋อเตรียมสลิปปลอมมาจากบ้าน
ถูกต้องมีการตัดต่อเตรียมพร้อมไว้อย่างเรียบร้อยนะคะ
เออ
เจ้าของร้านชำบอกว่ารู้อีกทีไม่ทันแล้วอะ
อืม
โจร 4.0 ที่ว่านี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เออ
คือมีคนที่ได้รับความเสียหายเบื้องต้นเนี่ย2ร้านค้าด้วยกันคุณผู้ชม
ครับ
อยู่ภายในเมืองทองธานีอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ร้านแรกเนี่ยชื่อว่าร้านน้องกุ๊กค่ะ เจ้าของร้านคือนางกาญจนาชัยฤทธิ์อายุ 64 ปีบอกว่ารูปแบบเนี่ยคือคนร้ายจะมา คือซื้อของไม่กี่บาทนะ หลักร้อยบ้าง หลักสิบบ้าง แต่บอกว่าขอโอนเงินแล้วกัน เงินสดไม่มี ตัวเองก็ให้โอนละค่ะ เพื่อความสะดวกสบาย แต่พอโอนปุ๊บแล้วไม่ได้เช็คบางครั้งบางที คนที่ว่านี้เขาหายไปแล้วตรวจสอบอีกทีถึงจะรู้ว่าโดนหลอกนะคะ ส่วนอีกหนึ่งร้านชื่อว่าร้านชำรวงแก้วค่ะ เจ้าของร้านคือนางวารินผู้หิรัน หรือว่าอาม่าอายุ 74 ปีแล้ว ร้านนี้เนี่ยโดนหลอกไป
อืม
3 ครั้ง
โอ้โฮ
รวมๆเนี่ย300 บาท อย่างที่บอกว่าเงินจำนวนไม่มากนะคะ บางครั้งเนี่ย50 บาทบ้าง 90 บาทบ้าง 100 บาทบ้าง
อืม
แต่คือมันหลอกแบบนี้ก็ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ครับ
พอคราวนี้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดคือคนร้ายที่ว่านี้มาหลากหลายเวลาเลยค่ะ นี่ที่เราเห็นสวมแจ็คเก็ตสีดำหยิบของเต็มไม้เต็มมือเลยนะ คือไม่มีที่จะถือแล้วอะแล้วก็ดูของไปมาแบบนี้เลือกของเสร็จก็บอกว่าอ่ะขอโอนเงินละกันเงินสดไม่ได้กดเงินสดไม่ได้พก
โอ้โฮ เออ
แล้วก็โชว์สลิปปลอมแบบนี้นี่ค่ะ คือเจ้าของร้านเนี่ยยังยืนงงอยู่เลยว่าเอ๊ะสลิปมันมาหรือยังบอกมันยังไม่มานะเขาก็บอกรอแป๊บนึงระบบมันอาจจะขัดข้อง แต่ระหว่างที่รอเนี่ยคนร้ายไม่ได้ยืนรอด้วยไงหายไปเลย
อืม อืม ครับ
ถือถุงแล้วก็หายไปด้วยนะคะนางกาญจนาบอกว่าคนร้ายที่ว่านี้เนี่ยคือเขามาหลายครั้งแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครแต่ว่าท่าทางเนี่ยตุ้งติ้งแล้วก็ภาพเนี่ยก็คือตามในกล้องวงจรปิดเลย
ครับ
สวมแจ็คเก็ตมาแบบนี้รองเท้าแตะแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยมาแต่อย่างที่บอกว่าไม่ได้มีร้านเดียวค่ะมีอีกหนึ่งร้านชื่อว่าเจ้าของร้านเนี่ยคืออาม่าอายุที่ก็หนักและอายุเยอะแล้ว
อืม
74 ปีบอกว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาโดนไป
ครับ
3 รอบคุณป๋อง
โอ้โฮ
รอบแรก 90 บาท รอบ 200 กว่าบาท แล้วครั้งที่ 3 ล่าสุดที่โดนไปเนี่ยก็หลักร้อยเหมือนกัน แล้วที่สำคัญคืออาม่าบอกว่าเช็คยอดเงินไม่ได้เพราะว่าบัญชีเป็นของลูกสาว
อืม อ้าว อ๋อ
มันจะไปขึ้นตรงกับลูกสาวไงลูกสาวไม่ได้อยู่บ้าน
ครับ อืม
ก็ไม่รู้ว่าโอนมาหรือยัง แต่ว่าครั้งสุดท้ายที่มาเช็คเนี่ยเพราะว่าเริ่มผิดสังเกตและร้านนี้ก็เตือนร้านนั้นก็เตือนถึงขั้นแปะรูปคนร้ายเอาไว้หน้าร้านเลยบอกระวังนะโจรที่ว่านี้หลอกโอนเงินแบบปลอมๆมาก็เลยไปตรวจเช็คโอ้โหร้านนี้โดนไป3ครั้ง3คราเลยละค่ะไม่มีเงินเนี่ยโอนมาแม้แต่ครั้งเดียวด้วยคราวนี้ก็เลยบอกว่าอยากให้ตำรวจช่วยตามหาหน่อยเจ้าของร้านตอนนี้ก็ทยอยเข้าไปแจ้งความที่สภ.ปากเกร็ดแล้วอยากฝากถึงคนร้ายด้วยสงสารกันหน่อยทุกวันนี้ทำมาค้าขายก็ยากลำบากพอทนแล้วกำไรที่ได้จากขายของมันก็น้อยนิดเต็มทีมาขโมยแบบนี้ทีละ90
อืม อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ครับ
80 บาทบ้าง100บ้าง
อืม
กำไรทั้งนั้นเดือดร้อนเหลือเกินฝากตำรวจช่วยจับกันด้วยค่ะ
ครับ เออ คือสังเกตว่าคนร้ายเนี่ยมักจะเลือกร้านที่ก่อเหตุเป็นคนขายเป็นคนแก่
อืม
เพราะว่าจะได้แบบเช็คไม่ค่อยได้โน่นนี่อะไรอย่างงี้หรือไม่นะทั้งสองร้านเลยที่เจออันเนี้ยถือว่าเป็นอุทาหรณ์คุณผู้ชมทั้งหลายที่ทำร้านเนี่ยให้ระวังให้ดีก่อนหน้านี้ถ้าจำได้ในข่าวเที่ยงเราเคยนำเสนอลักษณะเดียวกันเป๊ะเลยอันนั้นเป็นกับร้านทำเล็บ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
นะแล้วนี่ก็มาทำแบบนี้อีกกับร้านขายของชำ
ค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งเขาค้าขายลำบากอยู่แล้วร้านขายของชำยุคนี้เขาเจอร้านสะดวกซื้อเข้าไปนี่เขาก็แทบจะทำมาหากินไม่ได้
อืม หรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีหรือเปล่าเวลาโอนเงินแล้วบอกลูกค้ารอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยืนรอพร้อมกันเลยให้มันมี
อืม อา ครับ
SMS เตือนตึ้งว่าเข้ามาแล้วแล้วค่อยไปแบบนี้ไหม
อืม ใช่เออไม่อย่างนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งให้เอาของออกจากร้านไปนะครับ
ค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิว18 กันนะคะ